ตอนนี้แจงมาอยู่ตรงที่หน้าที่ดินตรงบ้านกกบกในเมืองชัยภูมิของเรานะคะ ที่ดินแถวๆกกบกเนี่ยสวยหลายแปลงค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ ตอนนี้แจงมีแปลงที่อยากนำเสนออยู่3แปลงด้วยกันนะคะ ก็จะมีหลายระดับราคาเนาะเดี๋ยวแจงพาไปดูทีละแปลงนะคะ แปลงแรกเนี่ยถมดินไว้สูงเลยนะคะ พร้อมปลูกสร้างนะคะ โซนนี้นะคะน้ำไม่ท่วมค่ะนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมนะ แล้วก็ทีนี้นะคะที่สำคัญคืออยู่ในเมืองด้วย อยู่ในเมือง สาธารณูปโภคไม่ต้องพูดถึงครบอยู่แล้ว เพราะว่า อยู่ในเมืองนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวแจงพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะที่ อยู่ในซอยนิดนึงติดถนนก็มีนะคะ แต่แจงจะพาไปดูทั้ง3แปลงเลยค่ะทุกคน3แปลง ที่ราคาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ให้ทุกคนนะคะดู location ดูว่าชอบแปลงไหนนะ ถ้าเกิดอยากได้ที่ดินในเมือง นะคะ โซนนี้จะมีหมู่บ้านจัดสรรอย่างเช่นหมู่บ้านพวงเพชรนะคะ แล้วก็หมู่บ้านเอื้อสุข5ที่ดินของแจงแปลงแรกจะอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านเอื้อสุข5นะคะ มี1ไร่เนาะ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านเอื้อสุข5มี1ไร่ เรากำลังจะถึงที่ดินแปลงที่ แปลงแรกของเรานะ1ไร่นี้ราคาอยู่ที่ 3.5 ล้านค่ะ ทุกคนต่อรองได้ ที่แจงบอกมาคือต่อรองได้ทุกแปลง แต่เราต้องมาต่อรองกันหน้าแปลงนะคะ หรือไม่ก็เอาจริงจังไปเลยนะคะ ถ้าอยากได้อยากซื้ออยากมีที่ดินที่อยู่ในเมืองจริง ๆนะคะ เอามาคุยแบบจริงจังกันไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ต่อรองกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแจงพาไปดูแปลงแรกก่อนนะคะ แปลง1ไร่นะ แปลง1ไร่อยู่เยื้องๆอยู่ตรงข้ามกับเอื้อสุข5ตอนนี้เราถึงเอื้อสุข5แล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในซอยของกกบกนะคะ เข้ามาในซอยของหมู่บ้านกกบก ที่อยู่ในเมืองชัยภูมิของเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวแจงจะพาไปดูแปลงแรกนะเราถึงแปลงแรกแล้วค่ะ โทรศัพท์ อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นโครงการหมู่บ้านเอื้อสุข5นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นที่ดินแปลง1ไร่ที่แจงขายอยู่ เป็นที่ดิน1ไร่ที่แจงขายอยู่นะคะ อยู่เยื้องๆกับหมู่บ้านเอื้อสุขเลยทุกคนนะคะ นี่นะคะ เป็นแปลงนี้นะคะ ถมดินเรียบร้อย ดินจะสูงกว่าถนนประมาณ50เมตรค่ะ ดินจะสูงกว่าถนนประมาณ50เมตร ถ้าตัดหญ้าแล้วอะไรแล้วนะคะ สถานที่เกลี้ยงเรียบร้อย นะ ก็จะรู้สึกว่า ดูสวยมากค่ะ ที่ดินแปลงนี้ สวยแบบ หน้ากว้างเยอะ ถ้าพูดถึงหน้ากว้างนะคะหน้ากว้างเท่าไหร่ หน้ากว้างเดี๋ยวแจงดูให้นะคะ ตรงด้านข้างจะมีทางเห็นไหมคะมีทางสาธารณะในซอยแล้วก็มีทางติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้จะประมาณ2เสาไฟฟ้า2เสาไฟฟ้าก็คือประมาณ80นะคะ80ค่ะ หน้ากว้างประมาณ80นะคะ นี่นะคะนี่คือหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้เนี่ยสุดนี่เลย สุดเขตแดนนี้นะคะสุดเขตแดนนี้แล้วก็อยู่เขตแดนนู้นนะคะอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านเอื้อสุขของเรานี่เอง นะ1ไร่กับอีก67ตารางวาค่ะทุกคน3.5 ล้านค่ะต่อรองได้ ที่ดิน1ไร่67ตารางวานะคะ อยู่ใกล้ๆอยู่เยื้องกันกับหมู่บ้านเอื้อสุข5อยู่ในซอยบ้านกกบกของเรานี่เองนะคะ นี่นะคะถ้าใครอยากได้ที่ดินหน้ากว้างกว้างเยอะๆนะติดถนนเลยแล้วก็ทำเลดีมากๆต้องแปลงนี้ค่ะ ต้องแปลงนี้เท่านั้นนะคะทุกคนเจรจาต่อรองกันได้ จะผ่อนหรือจะแบ่งจ่ายอะไรคุยกันมาจะกู้ธนาคาร เราก็คุยกันรู้เรื่องค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่า ถ้าใครมีเงินเดือนยิ่งง่ายเลยค่ะแปลงนี้นะคะเดี๋ยวแจงจะช่วยนะคะ ช่วยให้คุณมีบ้านพร้อมที่ดินแปลงใหญ่ๆสำหรับใครที่อยากได้ที่ดินสวยติดถนนทำเลดีแบบนี้นะคะ ทักมาหาแจงได้เลยค่ะ